ชาวบ้าน หมู่บ้านอื่นๆนะครับที่มาร่วมฉีดในวันนี้นะครับส่วนคนที่อยู่บ้านลุ่มนะครับก็เมื่อวานได้รับเอกสารไปแล้วนะครับ ครับตรงนู้นเลยครับทางเข้านะครับที่มีโต๊ะเก้าอี้อยู่นะครับ เรียนเชิญนะครับฝั่งโน้นครับฝั่งโน้น อ๋อคนนี้มาตะกี้โอเคครับเชิญเชิญเชิญครับพอเปิดแมสก็จำหน้าไม่ได้นะครับ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย แพ็กเกจจิ้งเนี่ยนู่นหนังตาอยู่เนี่ย ตามโม มาแต่ว่าที่แรง มาจอน อะไรครับฝ่าย แสงสีเอาไม่ใช่ครับฝ่ายสร้างภาพอาจารย์อมรันมะรอปีนะครับ ครับวันนี้นะครับถ้าหากว่า ยังไม่ได้ทานอาหารเช้านะครับก็ขอแนะนำนะครับว่า ทานอาหารเช้าก่อนเป็นการดีกว่านะครับ วันนี้เร็วครับวันนี้ครับไม่เยอะนะครับนักเรียนแล้วก็ ชาวบ้านก็ไม่เกิน200คนนะครับ กับครั้งก่อนที่เราฉีดนะครับประมาณ600กว่าคนนะครับถ้ารวมชาวบ้านด้วยก็ประมาณ700กว่านะครับแต่ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะ คณะครูโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาครับทำงานเป็นทีมนะครับ ช่วยกันรับผิดชอบช่วยกันดูแลช่วยกันจัดสถานที่นะครับ ซึ่ง ทำให้เกิดความสะดวกครับความ ง่ายดายครับกับคุณหมอที่มาให้บริการฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กรอกเอกสารนะครับให้ไปกรอกที่ทางเข้า บันได ใต้อาคาร ครับเขาเรียกอะไรนะหัวมุก หัวมุกหนึ่งนะครับ แต่ถ้ากรอกเอกสารเรียบร้อยครับยื่นเอกสารไปยื่นตรงนู้นด้วยครับว่าผมกรอกมาแล้วนะครับกรอกเสร็จเดี๋ยวคณะครูก็จะให้เราไปนั่งตรงไหนก็นะครับรอฟังคำตอบนะครับ
ไล่เลย
เดี๋ยวเขามานั่งตรงนู้นนะข้างใน ชาวบ้านนั่งข้างใน นี่เดี๋ยวเราเรียกไว้ก่อนชาวบ้านนั่งข้างใน
ชาวบ้านที่มา เดี๋ยวเกินนาทีของครูรำลาเรา
ในมือ
นะ
พอข้างในปกติกันเลยแต่ว่าเด็กแล้วเรา ชาวบ้านเขาใน
คือเราเห็นมันนั่นแหละเราบอกว่าเหนือเห็นดูคนแก่ๆเก็ตว่าเข้ามั่งคนเก็ตเอวมั่งใหญ่หนังมือเด็กไม่ได้หนังนี้ไม่ได้ นั่นแหละเราเป็นอะไรคิวจะอยู่ได้ไง
ทีนี้เอาที่กองข้างใน เราไปวันกันได้ที่เพลง เขาในเลยดี
ไปนั่งเก้าอี้เลย
นั่นแหละผมบอก เห็นไหมเรามานั่งดู เราไม่นั่งดูนะ ให้เราว่าไปนั่งข้างใน ไปนั่งนี่ไปนั่งเลยไปนั่งบนเดี๋ยวห้อยอ้างไว้เดี๋ยวให้ไปนั่งข้างในเลยนี่คุณผู้ใหญ่
สงสาร
ใช่ คนแก่คนชาวบ้านนี่มันไม่เหมือนเด็กไง คือถ้าสะดวกคือไปนั่งที่นู่นดีกว่ารอคิวเลยจับ1 2 3 4เลย ครับเรียนเชิญนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับ ต่างหมู่บ้านหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนนะครับที่มีความประสงค์ต้องการจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับ มีเพื่อนมีพรรคพวกมีญาติพี่น้องนะครับที่ถ้าหากว่ายังไม่ได้ฉีดก็